สวัสดีครับ
สวัสดีครับและขอต้อนรับเข้าสู่ Maker Station สถานีของนักสร้างสรรค์ ผมปลื้มครับ
ผมไปครับ รายการ Maker Tech Review วันนี้นะครับ อยากจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับ SnapMaker Original 2.0 นะครับ หรือเครื่องปริ้น 3D แบบ 3 in 1 แต่จริงๆ แล้วเนี่ยจะเรียกว่า 3 in 1 ก็ไม่น่าถูกนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาตั้งใจมาให้ไม่ใช่ปริ้นได้แค่อย่างเดียวนะครับ 1 เลยทำ 3D ปริ้นได้ 2 Laser Cut 3 CNC ทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่ภายในเครื่องเดียวเลยครับ
เนื่องจากเราเพิ่งได้เครื่องมาไม่นานเนี่ยในตอนนี้มันจะไม่ใช่การรีวิวแบบเจาะลึก แต่ว่าเราจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ครั้งแรกของเราที่มีกับเครื่องเป็นยังไงบ้าง และเราจะมาดูกันว่าฟีเจอร์เด็ดๆของเครื่องนี้มันมีอะไรกันบ้างครับ SnapMaker นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มต้นขึ้นใน Kickstarter ซึ่งในขณะที่เราอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยโปรเจกต์นี้ก็กวาดเงินไปแล้วกว่า 7.8 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ผมว่าด้วยความที่ว่าซื้อเครื่องเดียวแล้วสามารถใช้ได้ถึง 3 ฟังก์ชัน รวมถึงการออกแบบแล้วการสร้างที่ใช้วัสดุที่แบบดูทนทาน ดูเนียบ ดูน่าใช้มากๆ ผมว่านี่เป็นสาเหตุใหญ่ๆ เลยที่ทำให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และด้วยความที่มันออกแบบทุกอย่างมาเป็น Modular System นั่นหมายความว่าเราสามารถถอดเปลี่ยน ซ่อมแซม อัปเกรด หรือแม้กระทั่งเราอาจจะดีไซน์ jig หรือชิ้นส่วนใหม่ๆให้กับเครื่องด้วยตัวเองได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับทำให้เครื่อง SnapMaker เนี่ยดูเป็นเครื่องที่คุ้มค่าในการลงทุนมากๆ
ข้อดีของ SnapMaker รุ่นนี้นะครับคือความสามารถในการรองรับวัสดุที่หลากหลายนะครับสำหรับ 3D Print นะครับก็รองรับพลาสติกทั่วไปที่เราใช้ปริ้นกันปกติในวงการ 3D นะครับอย่างพวก PLA ABS นะครับนี่ก็เป็นงานตัวอย่างนะครับที่เราปริ้นจาก PLA นะครับผม นอกจากนั้นนะครับความพิเศษของ SnapMaker เนี่ยยังสามารถปริ้น filament ที่มีความพิเศษได้นะครับยกตัวอย่างเช่น flexible filament ครับ filament ที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองนะครับและ filament ที่มีส่วนผสมอย่างอื่นผสมอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่น wood filament นะครับคือ filament ที่มีเศษไม้ผสมอยู่ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับนักออกแบบเป็นหลายคนที่ต้องการความหลากหลายของวัสดุ อันต่อมานะครับคือเลเซอร์นะครับสำหรับเลเซอร์เนี่ยสามารถกัดลายได้ลงบนวัสดุที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้อะคริลิก หรือจะกัดลงบนงานสิ่งทอต่างๆนะครับเช่นงานผ้างานหนังส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของ CNC CNC เนี่ยสามารถกัดเป็นร่องนะครับลงบนไม้ลงบนคาร์บอนไฟเบอร์ได้ แล้วก็ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือลงบนแผ่น PCB นะครับ
และเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างงานชิ้นหนึ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยเครื่อง SnapMaker นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของโดรน ส่วนสีน้ำเงินและส่วนสีขาวข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่เราใช้ 3D Print ในการสร้างขึ้นมา ส่วนสีดำที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ยเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เราใช้ CNC กัดออกมานะครับทำให้เราได้ชิ้นงานที่ custom แล้วก็มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เราใช้ข้อดีของหลาย ๆ วิธีการผลิตมารวมกันนะครับ อีกงานหนึ่งที่น่าสนใจก็คืองาน Energy Gift นะครับซึ่งเป็นงานที่เราร่วมออกแบบกับสถาบันไฟฟ้านะครับงานนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้เครื่อง SnapMaker ในการสร้างนะครับแต่ว่าผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับเราออกแบบแล้วก็ปริ้นส่วนสีส้มด้วยเครื่องปริ้น Prusa i3 Mark 3S นะครับส่วนด้านหน้าที่เป็นอะคริลิกที่มีลายโลโก้เนี่ยเราตัดแล้วก็ engrave ด้วยเครื่องเลเซอร์ Baller Bala ของเรานะครับ ส่วนที่เป็น PCB นะครับเราใช้เครื่องกัดบอร์ดของสถาบันไฟฟ้าเครื่องละหลายแสนนะครับในการกัด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราใช้หลายเครื่องมากในการผลิตสิ่งนี้และแต่ละเครื่องราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือผมว่าด้วยงานสเกลเนี้ยเราสามารถผลิตด้วย SnapMaker เพียงเครื่องเดียวได้
อย่างที่บอกนะครับว่า SnapMaker เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ modular หรือการทำงานเป็นโมดูลเป็นส่วนเป็นส่วน ซึ่งมันช่วยให้เราเนี่ยง่ายต่อการปรับเปลี่ยนออกแบบ แล้วก็custom ให้เหมาะกับการทำงานของเรา ยังมี add-on อีกมากมายนะครับที่เราสามารถเอาไปต่อเป็นโมดูลต่างๆ ที่ใช้ร่วมกับ SnapMaker ก็ตอนนี้เนี่ยทาง SnapMaker ก็ออกตัว Future Expansion ออกมานะครับเป็นตัวโมดูลเสริมที่ เอามาต่อกับตัว SnapMaker ปัจจุบันได้อีกนะครับตอนนี้ก็มีทั้งแกนจับชิ้นงานแบบหมุนสำหรับชิ้นงานที่เป็นทรงกระบอก ตัวเพิ่มบริเวณการทำงานของตัว CNC นะครับตัวเลเซอร์ที่มีกำลังไฟสูงขึ้น ก็น่าสนใจนะครับว่า SnapMaker เนี่ยจะออกอะไรมาให้เราเสียตังค์อีก
เอาละครับทีนี้มาพูดถึงประสบการณ์ครั้งแรกของเรากัน สิ่งแรกที่ผมคิดนะครับก็คือไอ้เครื่อง 3 in 1 แบบนี้เนี่ยมันมักจะมีความเป็นเป็ดอยู่ คือทำได้หลายอย่างแต่ไม่ดีสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่น เราทดลองพิมพ์ Benchy ด้วย Prusa นะครับเราใช้เวลาพิมพ์ประมาณ 1 ชั่วโมง ในขณะที่ SnapMaker เนี่ยใช้เวลาพิมพ์ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และถึงแม้เรายังไม่ได้ลองใช้โหมดเลเซอร์นะครับผมเดาได้เลยว่า SnapMaker เนี่ยก็จะทำได้ช้ากว่าเลเซอร์ทั่วๆไป เหตุผลเป็นเพราะว่าโครงสร้างของเครื่องนี้จำเป็นต้องรับแรงของการกัด CNC ได้ด้วย มันเลยต้องใช้แกนที่แข็งแรงแต่ขยับได้ช้ากว่า แต่เรื่องความเร็วเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ เพราะเป็นเวลาของเครื่องไม่ใช่เวลาของคน แต่ข้อดีก็คือเครื่องนี้นะครับใช้ง่ายไม่ต้องเอาใจเยอะ มีระบบระนาบการพิมพ์ด้วยตัวเอง เมื่อไฟดับก็สามารถกลับมาทำงานต่อได้เมื่อไฟมา ถ้าเส้นฟิลาเมนต์หมดมันก็จะหยุดทำงานแล้วก็รอให้เรามาเปลี่ยน สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เราอุ่นใจได้เวลาที่เราปล่อยให้เครื่องทำงานเอง สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่สุดของเครื่องนี้นะครับก็คือเรื่องคุณภาพการผลิต ในฐานะนักออกแบบ ผมคิดว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผลิตออกมาได้ดีมากทำงานได้นิ่งและก็เสถียรมาก การเปลี่ยนฟังก์ชันจากระบบหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่งก็ทำได้ไม่ยาก แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตรงจุดนี้ผมคิดว่าในรุ่นถัดไป เขาน่าจะพัฒนาให้การเปลี่ยนโมดูลเนี่ยทำได้เร็วขึ้น ตอนนี้เนี่ยมันยังต้องใช้สกรูแล้วก็มีกระบวนการค่อนข้างมากอยู่ ถ้าจะเอามาผลิตงานที่จำเป็นต้องใช้มากกว่า 1 ฟังก์ชันเนี่ยอาจจะต้องวางแผนการทำงานให้เป็นระบบ เพื่อประหยัดเวลาในการเปลี่ยนโมดูลกลับไปกลับมาครับ เรื่องหนึ่งที่กวนใจผมพอสมควรนะครับคือเรื่องเสียง ตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องกวนใจ แต่เสียงพัดลมของ Power Module เนี่ย ดังจนรู้สึกได้เลย แถมเสียงการเคลื่อนไหวของแกนทุกแกนเนี่ยก็ดังกว่าระบบสายพานด้วย แต่ถ้าคุณชอบเสียงอิเล็กทรอนิกส์แบบเรโทรเนี่ยคุณอาจจะชอบเสียงแบบนี้ก็ได้ สุดท้ายคือเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ทาง SnapMaker เขาก็พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองนะครับ ชื่อว่า SnapMaker Luban ซึ่งเป็น CAM ซอฟต์แวร์ที่ครอบคลุมพื้นฐานของการทำงานทั้ง 3 ประเภท และจากการลองใช้งานเบื้องต้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นมิตรกับผู้ใช้มากพอสมควร เข้าใจง่ายดูสะอาดตานะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าจะให้เทียบกับซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่มีการพัฒนามานาน เช่น Simplify 3D Cura Prusa Slicer หรือ CAM ของ Fusion 360 คงเทียบไม่ได้ ตอนนี้ ที่เน้นคำว่าตอนนี้นะครับ เพราะว่าความเจ๋งของซอฟต์แวร์เนี่ย ก็คือมันสามารถที่จะถูกอัปเดตได้เมื่อเวลาผ่านไป ผมเชื่อว่าถ้า SnapMaker ยังขายดีต่อไป Luban จะต้องได้รับการพัฒนาไปอีกแน่นอน แต่สำหรับตอนนี้นะครับ SnapMaker Luban ก็ถือว่าสามารถทำให้คุณเริ่มต้นได้เลยในโปรแกรมเดียว
สำหรับผมผมมองว่า SnapMaker เนี่ยเป็นเหมือนประตูสู่โลกของ Digital Fabrication เลยก็ว่าได้ หลายๆคนที่เป็น Maker คงเข้าใจเนาะว่า เราสมมติว่าเราเก็บเงินซื้อ 3D Print ได้ กว่าเราจะได้มีโอกาสใช้เครื่องเลเซอร์ กว่าเราจะได้มีโอกาสใช้เครื่อง CNC เนี่ยก็นาน ผมคิดว่า SnapMaker เนี่ยทำให้เราสามารถเรียนรู้พื้นฐานของงาน Digital Fab หลาย ๆ อย่างได้พร้อม ๆ กัน และที่สำคัญก็คือพื้นฐานเหล่านี้นะครับ มันเป็นพื้นฐานที่คล้ายคลึงกันระหว่างเครื่องเล็กกับเครื่องใหญ่ ถ้าเราเอาพื้นฐานนี้ไปปรับใช้ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถออกแบบแล้วก็ไปใช้เครื่องที่มันเป็นสเกลที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปได้
พี่ปึ้งอยากทำอะไรกับเครื่องนี้เป็นอย่างแรก
คืออยากลองเลยที่บอกแหละครับว่าอยากลองทำหลาย ๆ โปรเจกต์โดยใช้เครื่องเดียวแล้วอยากดูว่ามันใช้เวลาแตกต่างกับการมีเครื่องแยก ๆ กันไหม คือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมาก เรายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่อยากจะ test อยากจะทดสอบว่าเครื่องนี้มันจะเจ๋งได้สักขนาดไหน
ของไปเนี่ยไปอยากทำพวกแบบอย่างที่บอกเลยไอ้ CNC อ่ะเอ้ยไม่ใช่ PCB
โอเค
แปลว่าถ้ามันทำได้ดีจริงๆนะโห ชีวิตเราง่ายเลยเราทำบอร์ดก็เองก็ได้เราทำ 3D Print เองก็ได้เนี่ย
สิ่งที่น่าสนใจคือเวลาเรามีเครื่องเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องตลอดเวลาเนาะเครื่อง CNC บางทีมันก็นิ่งอยู่นาน เครื่องเลเซอร์บางทีมันก็นิ่งอยู่นาน การที่เรารวมทุกอย่างมาในเครื่องเดียวเนี่ยมันอาจจะ work ก็ได้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากทดสอบในอันดับต่อๆไป
ก็คิดว่าเดี๋ยวเราคงทำคอนเทนต์รีวิวขึ้นมาอีกเยอะเนาะ ทั้งทำของนั่นทั้งทำของนี้ก็ถ้าใครอยากติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube ของเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ
และถ้าทุกคนนะครับอยากติดตาม Maker Station ไม่ใช่แค่ Maker Tech Review เนี่ยสามารถติดตามเราได้ใน Facebook นะครับและ Instagram Search คำว่า makerstation.co.th ครับ สำหรับตัว SnapMaker เองเนี่ยเขาก็มี Facebook Page ของเขาเองนะครับ สามารถไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์นี้โดยตรงได้ที่ SnapMaker Thailand ครับ ลิงก์ทุกอย่างที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับ รวมถึงรายละเอียดของเครื่องและฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเราจะรวมไว้ในคำบรรยายของวิดีโอ ทุกคนสามารถเข้าไปกดดูได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการ Maker Tech Review ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วตอนหน้าเราจะมารีวิวอะไรเจ๋งๆให้ดูกัน อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้